ฮินดูอิสลาม
ของเรามีทั้งหมด 3 ศาสนาค่ะ
ครับ ว่าที่นาทวี
มีศาสนาพุทธอยู่ประมาณ
มีอะไรบ้างฮะ ครับ
70 กว่า
อ๋อ
นะคะ
ในภาษาเครือข่ายเบิกช้างเราเรียกว่าตาช้างครับผม
น้องกับช้าง
ต้องไปเลย
หนุ่ยยังไม่เกิดดิ อายุเท่าไรแล้ว15 ต่อแต่ต่อแต่
ของเราก็มีโรงเรียนกีฬาหรือว่าโรงเรียนสานฝันกีฬาค่ะของจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะก็คือโรงเรียนนาทวีวิทยาคม ก็ท่าน
แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ
ทุกท่านถ่ายภาพก่อนนะคะ
ตบมือบ้างครับตบมือน่าจะแค้นอะไรเดียวนะ
มาประทับและอวยได้ให้สมดังว่า สิ่งใดให้สมดังว่าโอฮะโอฮะโอฮะโอ ฮะโอฮะโอฮะโอ ฮะโอฮะ
นักแสดงทั้งทุกๆท่านนะครับ
ที่ถ่ายทอดออกมานะคะในการแสดงซึ่งเป็นวิถีชีวิตนะคะแล้วก็จนถึงการ
บวงสรวงนาลิเกฮูลูนะครับพลิกนาร้างเสริมสินพินารักษ์และขอปานาเลครับ
กับผมนายชัยเดชปาละวงศ์นายอำเภอนาทวี ในนามของชาวอำเภอนาทวีขอต้อนรับท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมพลิกนาร้างเป็นนารักษ์ปีที่ 3 ในวันนี้ จึงได้ริเริ่มโครงการพลิกนาร้างเป็นนารักษ์โดยการนำพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยพุทธมุสลิม ร่วมกันปลูกข้าวพันธุ์พื้นเมืองให้เป็นศูนย์เรียนรู้ให้แก่เด็กและเยาวชนคนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้และเข้าใจในเรื่องวิถีการทำนา วันนี้เราจะได้เห็นว่าจะมีเด็กนักเรียนจำนวนมากมายมาร่วมกิจกรรม อย่างน้อยเด็กเหล่านี้ก็จะได้ รับทราบได้เรียนรู้วิถีชีวิตของการทำนาและนำไปประกอบควบคู่กับอาชีพอื่นๆจะทำให้เราสามารถที่จะ มีอาหารมีข้าวกินมีความมั่นคงทางอาหารนั้นยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีผู้ร่วมกิจกรรม เป็นนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ส่วนราชการพี่น้องเกษตรกรโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม การสร้างความมั่นคงทางอาหารส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่ทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมได้อยู่ร่วมกันฟื้นฟูนาร้างที่ถูกทิ้งร้างให้กลับคืนมาร่วมกันทำนาข้าวอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญได้สร้างความสามัคคีความปรองดองให้เกิดขึ้นในหมู่บ้านอย่างสันติสุขในนามของพี่น้องชาวอำเภอนาทวีขอต้อนรับท่านแม่ทัพภาคที่ 4และคณะด้วยความยินดียิ่ง
สิ่งที่ผมบอกว่าดีใจนะครับวันนี้ก็ได้เห็น ทุกท่านพี่น้องประชาชน ทั้งพุทธทั้งมุสลิมในอำเภอนาทวี ได้มาร่วมกิจกรรมฟื้นฟูนาร้าง ร่วมกัน ปฏิบัติในสิ่งที่ถือเป็นนโยบายสำคัญในการ สร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นก็คือ ความเป็นพหุสังคม พหุวัฒนธรรมที่เราเคยอยู่ร่วมกันมาอย่าง มีความสุขในอดีต เพียงแต่ บางห่วงเวลาที่บางคน ผู้ที่ ชอบความรุนแรงในการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ ใช้ความรุนแรงมันทำให้การแอบอ้างเอาเรื่องของ ชาติ ศาสนาเข้ามาเป็นตัวแบ่งแยกพี่น้องพุทธมุสลิมในพื้นที่
แล้วก็เตะตัวมาไม่นัดยา ดังนั้นก็เชิญได้เรามีอาหารเลี้ยงคนได้
ทหารทั้งหมดกอรมนทั้งหมด ปลานี่ค่ะก็ได้รับอนุเคราะห์นะคะจากประมงนะคะอำเภอนาทวีนะคะ ประมงจังหวัดนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้แกจด
มาเริ่ม
ค่ะแล้วแม่ทัพคะพูดถึงกิจกรรมในวันนี้
จบรถได้ รถกับมันนี่หรือรถสมัยรถเมล์กับไม้เอ๋
กิจกรรมในวันนี้ เป็นกิจกรรมที่ทุกคนมีแต่รอยยิ้ม
ตันโรพอกับ ผมก็ไม่มีกับถือไม่ได้กับแต่ก้อยที่กับ
มีความสุข พี่น้องพุทธมุสลิมในเขตอำเภอนาทวี
จบครูยุทธดี นี่
ก็ได้มาร่วมกิจกรรม
ที่ถือตายเวทีเดี๋ยวผมไปเล่นอะไรผมไม่อ่านกับ
ปักดำนาร้างกัน ทุกปี
มีอาจารย์ชายที่ว่าอาจารย์ยั่งไว้ทีกับในช่วงนี้วันนี้แม่ตับมา
มันเป็นกิจกรรมที่เราเห็นว่านี่คือ ความเป็นอยู่ที่แท้จริงของพี่น้อง
ก็ถือว่า บ้านเราเนี่ยครับเป็นตำบลหนึ่งตรงนี้ครับเป็นเขตของผู้ใหญ่บ้านสมเด็จของเอ๋
ในพื้นที่ ท่ามกลางพหุสังคมพหุวัฒนธรรม
กำนันนี้มาตัดผู้ใหญ่บ้าน
ท่ามกลางศาสนิกที่มี
ผู้ใหญ่บ้านที่ยกข้างแม่ทัพนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านคนหญิงคนเดียวครับที่ช่วยที่สุด
ตัวศาสดาที่องค์ศาสดาที่แตกต่างกันแต่ว่าคำสอน
ในอำเภอนาทวีครับ
ของทั้งพุทธมุสลิมสอนให้คนทำดีหมด
ถือว่าแกได้มีความชำนาญในเรื่องการดำนา
เราก็จะเห็นว่าวันนี้
คนนี้ครับ
พี่น้องประชาชนทุกคนนะครับรวมทั้งผู้นำศาสนา
ผมคิดว่า
ท่าน
นายพวก
พระสงฆ์องค์เจ้าก็ดีท่านโตอิหม่ามผู้นำศาสนาก็ดี ก็ได้ร่วมกิจกรรมกันอย่างมีความสุขอันนี้คือเป็นภาพที่มีอยู่ทั่วไปนะในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ครับ วันนี้ครับ พ่อบ้านแม่บ้านที่มากันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับ
แต่ว่าภาพที่ เรา
อย่างไรกินนั้นกับ
ได้ยินเราที่เรารับรู้มา
คือถูกที่ทุกอย่างกินได้หมด
มัน
สิ่งที่ผ่านมาอยากกินได้ผ่านเดียวกับ
มีความรุนแรงแต่
กินได้จ้า
เรามาดูภาพแห่งความเป็นจริง แต่ถ้าพุทธก็บอกว่ายถาภูตญาณทัศนะ นะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นเป็นประจำ ว่าพหุสังคมพหุวัฒนธรรมในพื้นที่จังหวัดภาคใต้มีจริง
กับเด็กๆลูกๆหลานๆนะครับอาหารทั้งหมดทั้งปีนะครับฟรีเม็ดทุกลูกนะครับ
สันติสุข เกิดจาก พี่น้องประชาชน
แต่ยังทุกทางทุกคนในท่านเลยกับปลาสั่งไรนั่นกินได้หมดครับ
ที่จะ กำหนดว่า เรา ไม่เอาความรุนแรง
ปลาสั่งกับเอาหมดไปให้กับพอกับแม่ของเรากับ
เราจะแก้ไขปัญหา ที่มันเกิดขึ้น
ถ้าก็แจกเอาถ้าก็ไม่แจกก็เชิญครับในช่วงนี้กับวันนี้กับแม่ตับซื้อไปมากมายเลยครับวันนี้
ปัญหาความหวาดระแวงปัญหาความรู้สึกกันด้วย สติ
ตัน
ด้วยการพูดคุยด้วยการทำความเข้าใจ
นายได้อาจารย์ไม่เดียว
ร่วมกัน
ตันนาวนไปได้นะครับในช่วงนึงกับวันนี้กับ
และเราจะอยู่กันอย่างมีความสุข สันติสุขก็จะเกิดขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้
พี่ๆน้องๆทั้งหมดทั้งพี่นะครับในช่วงนึง
ขอบคุณสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายของเร่งด่วนของการส่งเสริม
แน่นอนครับเป็นหนึ่งในนโยบาย5ข้อ ที่เป็นงานด่วนที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4ส่วนหน้า ได้กำหนดไว้เป็นงานนอกเหนือจากงานยาเสพติดซึ่งเป็นทุกข์ร่วมของพี่น้องประชาชน การควบคุมพื้นที่ให้เปิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชน การสร้างความเข้าใจในการพัฒนาพื้นที่ร่วมกันและก็งานนี้ก็คืองานพหุสังคมพหุวัฒนธรรมที่จะให้พี่น้องประชาชนต่างศาสนิกได้อยู่กันอย่างมีความสุข
ค่ะขอบคุณ